พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าดวงดอกไม้พุ่มสิลนสุกเหลือง ในหัวใจผ้าเครื่องอ่อนละอาผ้าหอน ตกถึงซาตาขอนเถื่องข้าวสิลมโคน สิ้นซาตาของคนยากสิสุขจริงใดคือดามดังหวัง บัดนี้หันมาฟังฉากนี้หลวงตาบนคนเก่าเน่าสลาวัดกวง สิเห็นแจ้งเรื่องอีหยังบ่นอ กล่าวมาที่ทางด้านของ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาบนทางศาลาวัดใหญ่พี่น้อง
เหมือนดินกับฟ้าพี่หนุ่มชาวนามังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าเพลอมาคุกเข่าให้ดินชมเงาชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เย้ายวนทวิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจเพลอตัวไม่มองดูเงา ไม้เจ้าฟ้ามาครองได้ ดินเฝ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ความหวังเสียละแล้วดินมาต่ำมีกำอยู่แล้วละแนวป่าเพิ่นสูงไม้สิมุงละดึงเพิ่นมาหาเบิดปัญญาบ่เอามาใดอันโตไอคือดินเบิดคานังเป็นนางฟ้าคุณค่าตั้งกันเนื้อ นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกันเนื้อยศศักดินายาติกาลาวันน้ำปนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลยแล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชยพี่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่ อาจเหนี่ยวรั้งได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก็ เลยก้มกินน้ำตา ดินกับป่าคือนกกับป่ามาเดินได้คนอย่างหลงทางสู่คู่ละพ่อหูเสือนหนีเจ้าจากปีบ่ตีอุ่นบ่น้อยดินยังคอยคิดถึงคุณป่าไปศาลาเวหาสูงทรงอย่ามาลงสู่พื้นดินเสียเพียนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงใกล้ ขอบคุณที่การครั้งหนึ่งเจ้าน้องมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกล ดินไม่ นินทาฟ้าเลย คำเอ่ยคนค่อยเคียงไกลคำเอ่ยคนค่อยเคียงไกลย้ำนี้ไกลใจอ้ายบ่ว่าเขามันเป็นละแค่ดินละฟ้าคุณค่าอยู่ห่างกันเมื่อถึงว่าละเจ้าเลยไกลพี่เขาใจดีพี่ใจไม่ว่าแค่แล้วแล้วมา ก็บุญ แล้วเอ่ย
บัดนี้มาอีกแล้วหลวงตาองค์เก่าเนาสาราวัดกว้างหลวงตาเท่าได้สร้างเห็น ไผกะหลีกบ่เว้นกำเก่าบ่เบาบาง มันสั่งคุณความดีสิส่วนพ่อใครบาง กัมมูนาผู้ใดสั่งรับเอาไปคนทางสัมมาเจ้าพ้นสอนสั่ง กัมมุนาวัตติโลโก เพิ่นว่าสัตว์โลกนั้นรับเอาไว้ บอนกระทำสันดอกนา สัทธายม
เอา หลวงตา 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 แม่ขาว
ไม่หยัง
มาหลวงตาเนี่ยหลวงตาบ่เฟื่อนครับ
โอ้ตายแล้ว
หลวงตาเป็นไงเอาน้ำมาเป่าเอาน้ำมาเป่า
ว้ายจังที่ต้องน้ำตัวเนี่ย
เป่าเลยเป่าเลยแม่ขาวเป่าเลย
โอ๊ย มึงไอ้ เป็นยังไงหลวงพ่อ
ตกใจเบิดหลวงตาก็ได้เนาะ
โอ้ คือสบายดีนะเจ้าค่ะ
<laughs>
โอ้ช่วงหน้าแดงจึงคืงแท้ ไว้กับเบียร์อยู่ในตู้เย็นน้องไผ่ค่ะหลวงพ่อ
โอ้ สร้างเห็ดหัวเอินมาฝากไว้
สร้างหลวงพ่อมาฝากไว้มือนั้นคือโซกหน้าแดงแท้จ้า
นาแดงตัวไข่ขึ้นน่ะ
ใครขึ้นปุ้ยใครขึ้นจีค่ะกินบักละมุดมาพุ่งแท้
เฮ้ยสอหาเรื่องติโดเนี่ย
อันถุงอนามัยน่ะเมียนดีๆเด้อ
เนี่ย สูงอนามัยหลานฝากไว้
ร้านฝากไว้จีค่ะ จ้าล้างฝากไว้คักๆเนาะค่ะเนาะ ป่าข้อใหญ่นี่เรียบตีนสามรอบไปยังไปได้อยู่กูละเงิด
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเศร้ามีแห้งก่อนมันคำแล้วเดี๋ยวจังน้อยจะพาสวดมนต์แล้วก็สินอน จังพากันไปจำวัด
หลวงตา หลวงตาครับ
ยังมานอน
หลวงตา
หลวงตาครับพ่อผู้ใหญ่มาหาครับ
เดี๋ยว พอผู้ใหญ่ บ่แม่นหลวงตาครับ หลวงตาบน
โอ้ย
เอ้า
นมัสการครับหลวงตา
เจริญพรโยมเอ้ยเอ้า พากันไปหยังหลายคนแท้ สั่งมาแว่ย่ำมืดคำ หรือว่ามีการห่อนจังได้เฝ้ารวมถึงพอผู้ใหญ่แม่นวลจันทร์แม่ย้วนใจ
โอ้
มีเรื่องอันใดคือมาแปลกๆ
ลองเว้าสู่เพิ่นฟังก่อนนะแม่
โอ้ยนึกว่าจะแม่นไผ
ไอ้สัน
แม่แจ๋วใจตัวนี้
เอ้าแม่ย้วนใจ
ย้วนกับแจ๋วอันเดียวกัน
นมัสการเจ้าค่ะ หลวงตา คือผู้ขาเดือดร้อนจังเดือดด่วนมาถึง หวังสิมาเพิงเย็นโปรดจงเห็นใจบาง ลูกสาวนี้ออกจากบ้านหลายวันไกลบ่ได้เข้าไปวัดตั้งแต่เช้าป่านนี้ก็บ่มาพุทธเจ้าค่ะหลวงตา โอ้ยขั้นว่าเสียกินเหลือคือบ่เห็นห้อยลากขั้นว่านาคกินเหลือคือบ่เห็นห้อยแก หรือแม่นเงือกปากแหลกแค่ปากกว้างได้เอาเจ้าก็ห่วมบังสนอก ผู้ขาจังมาให้หลวงปู่ตาเนี่ย หักไม่ไรหม้อเบิ่งแหน่ว่าลูกสาวผู้ขาน่ะตายแล้วหรือว่ายังดอกเจ้าค่ะ
ซอยเพิ่นในหลวงตา
โอ้โอ้โอ้ อันว่าเรื่องนี้นั่น อาตมาหากเห็นหูเหตุมันเป็นไปทุกอย่าง
หลวงตา
แต่ยังเว้าบ่ได้ย้วนใจเจ้าให้คอยฟังเด้อ ตอนนี้ ลูกสาวเจ้าปลอดภัยดีทุกๆอย่างว่างใจเลยบ่ต้องให้ย้วนใจเจ้าอย่าคิดหลาย เดี๋ยวนี้ ลูกสาวเจ้ายังมีชีวิตอยู่ มันมีคนดูแลมันดีดีตัว อีนางนี่มันบุญหลายบ่มีผู้ใดเห็นอย่างมันได้ดอกสบายใจได้ไม่ย้วนเอ้ย
หลวงตา เพิ่นนี่คือผู้ใดบอกได้บ่ ผู้ขาที่ได้ไปเฮือนเพิ่นไปเอาลูกขึ้นมาสนอกเจ้าค่ะหลวงตา
โอ้ เพื่อนผู้ที่อาตมาว่าเนี่ยอยู่บ่ไก่วัดดอก
เอา
พ่อเมีย
ออกจากวัดนี่เลี้ยวซ้ายก่อนสิเข้าสู่ดอนนั่นละ
เลี้ยวซ้าย
นั่นแหละครับแม่ย้วนใจ ที่หลวงตาเพิ่นบอกน่ะหมายถึงหม่องก้อนสิฮอดบ้านแม่ย้วนใจนะครับ
เอา
ใช่เหรอแม่
ถ้าว่าก่อนสิบ้านหอดบ้านผู้ขา ก็มีแต่ศาลเจ้าแม่ย่างค่ำเท่านั้นแล้วเจ้าค่ะหลวงตา
เอา มันแม่นอยู่บ่ละหลวงตา
ฮะ หรือว่า
<laughs> เออ ก็คือเจ้าคิดนั่นล่ะแม่ยวน
โอ้ยนอน
บ่ต้องคิดอีหยังหลายดอกสบายใจได้เสื้ออาตมาโลด เอาจังสิ แม่ยวนใจ
เจ้าค่ะเอาจังไหนหลวง
มื้อนี้ให้เจ้านอนพักอยู่วัดนี่ซะก่อน มันค่ำแล้วมันยังสิบ่เสียเวลามื้ออื่น หลวงพ่อสิทำพิธีผ้าเหตุพิธีผ้าทำพิธีซอยลูกสาวเจ้าแต่เด็กๆพอผู้ใหญ่ก็กลับไปพักผ่อนซะเด้อ
ถ้าจังสั่นผู้ข้ากับคนเรือหลวงตา
เจริญพรเดินทางปลอด
พ่อผู้ใหญ่ ผู้ข้าขอบพระคุณหลายๆเด้อที่มาซอยมาพามาวัด
ข่อยกลับคนเด้อแม่ย้วนใจ
ละอาย
เดี๋ยวมื้อรุ่นข่อยสิมาถามข่าวใหม่เด้อแม่
ขอบคุณอีกเถื่อเด้อ
เอาลาน้อย
ครับหลวงตา
คำล้น
ครับ
หาศาสตร์หาหมอนไว้ให้ แม่ออกนะเด้อดูแลแม่ย้วนใจแน่ หลวงพ่อจะเข้าไปพักผ่อนดอก
เจ้าค่ะ
ดิโดดิดงดิโดดิดงลงโต๊ะลงโต๊ะ
แม่ย้วนใจครับ นี่เสื้อกับหมอนครับ
ไปพักกัน
มื้อนี้แม่ย้วนใจนอนพักผ่อนให้สบายใจบ่ต้องคิดอย่างไรเด้อครับ คันแม่นมีหยังก็เอื้อนใส่ผม สองคน เดี๋ยว มีหยังผมสิซอยครับ
ขอบใจหลายๆเด้อหลานหน่อยคำล้น
ข้าสันหมู่ผมขอไปนอนก่อนเด้อครับ
จ้าจ้า
ฝันดีนะครับแม่ย้อนใจ
จ้า
แต่คันสิให้ดีนะอย่าลืมฝันฮอดลาหน่อยเด้อครับแม่ย้อนใจ ไปก่อนเด้อครับ
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาลูกผู้ขายตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
พี่น้องเอ้ยในตอนนั้นแม่ย้อนใจนอนลงใด หลับตาไปคือฝันตาง ฝันเห็นเงาแสงสว่างมืดสนิทละคอยแจ้งเป็นแสงเมาเขาส่องตา ปรากฏมีคนขึ้นเทิงศาลามาเอิ่นแม่ ตื่นถะแม่แจมเจ้ามันดาเท่าหูเมื่อกาย งามป่านเทพทอนใดเทว่าแต่งลงมาแปลง สาวใหม่พิมพ์นางแพงพันเหล่างามละข้าวนี่เมื่อลาตียายกายมาหอดตีสี ตีหาใกล้สิแจ้งความฝันเจ้ากะเราหายซะแล้วพี่น้อง
หันมาจากตอนนี้ ผียาออกมาเผย หลายเดือนเลยแต่เอานาง มาเปลี่ยนปัวจนเศร้า แล้ว ไม่พิมพ์เอ้ยนางเจว ไม่พิมพ์เอ้ยนางเจว เจ้าเมิดกรรมที่ทำอาศัย เหลียวบังเนแม่ยวนใจ ไม่พิมพ์เอ้ยเจ้าอย่าสาไปหาเจ้าอีแม่ชี ต่อแต่นี้เจ้าอย่าเฉยอยู่นิ่ง ให้สร้างแต่ดอกความดี แม้นเป็นผีหรือคน บ่ต่างกันให้จำไว้ อย่าละไหลแต่เพียงนี้เหตุคุณงามความดีก็ทำได้ ให้เห็นปอง พลาบุญที่นาวจองเหตุถือของเหตุพระเจ้า ฟังคำเบาเจ้าอย่าลืม เด้อนาง เด้อ ไม่พิมพ์เอ้ย เจ้านี่เมิดเว้นกรรมแล้วแนวใดให้สร้างต่อ คำที่เราสอนไว้ไหมพิมพ์เจ้าเดเราลืมเด้อ เรานี่ส่งเจ้าใดเท่านี้ละ ต่อไปนี้ ขอให้เจ้าสร้างแต่ความดีความงามเด้อไหมพิมพ์
ขอบพระคุณหลายๆเด้อเจ้าแม่ ที่เฮ็ดให้ลูกมีมือนี้ ต่อไปนี้ ลูกสิขอกระทำแต่ความดี ประพฤติปฏิบัติแต่ความดี ถ้ามีโอกาส ลูกสิกลับมาไหว้เจ้าแม่เด้อเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะ เจ้าดูแลแม่เจ้าดีๆเด้อ เล่าเนี่ย ก็ขอลาก่อนเด้อไหมพิมพ์
แม่ แม่ แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า ไหมพิมพ์ลูกแม่กลับมาหาแม่แล้ว
ฮะ นี่เจ้าเป็นไผกันนี่ เป็นอย่างจังมาคือเอิญว่าแม่ ฮะ
นี่ไหมพิมพ์ลูกของแม่ แม่จำได้บ่จ้าแม่จ๋า
ไหมพิมพ์ เป็นไปบ่ได้ ไหมพิมพ์ลูกของแม่น่ะเป็นคนหนาหลายๆผู้ให้ ว่าผู้ดีป่านนี้นี่เจ้าเอาหยังมาเบาเนี่ยแม่หนู ฮะ
ถ้าแม่บ่เชื่อ คันสั้นแม่จำสร้อยเส้นนี้ได้บ่จ้า ที่แม่เคยให้ติดตัวไหมพิมพ์ไว้ตลอด แม่จำได้บ่
สอย นี่ เป็นสอยที่ พวกข้าให้ลูกตั้งแต่น้อยจนมาใหญ่เป็นสาว
แม่นจ้าแม่
นี่หมายความว่า ไหมพิมพ์
ลูกกลับมาแล้วจ้าแม่
ไหมพิมพ์ ไหมพิมพ์ลูกของแม่อีหลีที่ลูก โอ้ย ลูกแม่เอ้ย โอ้ย พอตาเลี้ยวเห็นหน้าโอบอันดา ตา เลย โอ้ ผู้แม่แต่ปอบตามมาตามตาย่อยดกเท้าลง โอ้น้องเจ้าต้อง ลง ไม่พิมพ์นางลูกของแม่ บุญเจ้าหลายตกแท้แต่ โอ้น้องแก้วหากบ่ตาย แม่ชวนใจจะหลงหอ
แม่เป็นจังไดแม่ลำบากอยู่บ่
ไปน้ำตาไหลลินโน ปานท้องก้อนอันหนักเย ได้ทนถูกอกใจ ล ลูกหายไปแม่เอาโอคะนิ่งเจ้าห่วงพะวง พลาปวนจึงหวย ลูกกับแม่ มาเห็นกันปานสวรรค์ปาทานพรแม่นางนน นิ่งลน ตาตาดอกเทเท โอ้น้าเจ้าแม่ห่วงน้ำ โอ้ โอ้ย คำว่าแม่เอ่ย ลูกหลาน
จ้าแม่
แม่ดีๆใจหาย ป่านได้ทองก่อนใหญ่ แม่บ่นึกบ่ฝันสิได้มาพ่อเจ้าในสภาพแบบนี้นะลูก เบิดเบนเบิดกรรมเบิดโลกเบิดภัยแล้วลูกหลาน
จ้า แม่นางเอ้ยฟังสิบอกตั้งแต่เขา
เรื่องมันเป็นจังใดมาจังใดเว้าให้แม่ฟัง
ลูกสิเล่าเป็นความจริง
ลูก
สิ่งที่มันได้เห็นเป็นเรื่องจริงบ่อำ เจ้า อย่ายังคำเล่าได้เอาบุตรีน้อยกลับขึ้นมา ดอกบาน เพิ่น
เป็นเช่นนั้นบ่ลูก
ดอนปายังตั้งแต่ปุ่นเป็นบุญน้อยจังบ่ตาย รักษาตัวจากสัวลาย ให้กายผ่านไปทางดี บุญลูกมี จังขึ้นหา ให้แม่ฟังไม่เพียง เวา
แม่เข้าใจลูกหลาน
หลายวันหนาวดวงยังกวาง ดวงเสน่ห์คิดฮอดแม่ แม่นางเอ้ย ลูกกลับมา แม่ แล้ว มันดาแก้วให้รับคืนเอ้ย แม่ เอ้ย เรื่องเล่ามันก็เป็นจังซี่ละแม่จ๋า
ลูก
มาเมื่อนี้ลูกกลับมาหาแม่แล้ว ลูกขอสัญญาว่า ลูกสิบ่หนีแม่ไปไสอีกลูกขอโทษที่หายไปเด้อแม่
ลูกแม่กลับมาปลอดภัยแม่ก็ดีใจแล้วล่ะลูก หลวงตา หลวงตา หลวงตาเจ้าค่ะลูกสาวขึ้นมาแล้วล่ะเจ้าค่ะ
หลวงตาหูจักตะดนแล้ว หลวงตาหูหลวงตาเห็นย้วนใจเอ้ย อะ สิ่งดีๆกลับขึ้นมาหาเจ้าแล้วแม่ย้วน ลูกสาวเจ้ากลับขึ้นมาแล้วสมบัตินำคนหูผู้งามก็เก่า สิ่งไล่ๆตกกะตกหมองก็ออกหมดแล้ว อาตมาดีใจน้ำเด้อ ไป บาทเนี่ย พาลูกเจ้ากลับขึ้นเมื่อบานซา แสดงความดีใจน้ำนับตั้งแต่มือนี้ โทษหายยามาพ่านม่านหายยามาตองเด้ออันตรายใดๆทั้งปวงยามาปวงมันจะมาขวมกายเจ้าได้ ชิดจังใดใดจังสั่นย้วนใจเจ้าจงเจริญเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ
เจริญพรหลวงพ่อไปพักผ่อนก่อนดอก
เจ้าค่ะไปลูกลากลับบ้านเฮาลูก
หลวงพ่อครับ
ฮะ
เอาแนวขาดผมออกนะครับ
ฮะ
แนวขาดผมเอาออกนะครับ
โอ้ยน้อเมซี่แกล้งกูแล้วมาเนี่ย
แม่ย้อนใจครับ
จะได้ลาน้อย
ผมดีใจน้ำเด้อครับที่ได้พบกับเอ่ยไม้พิมพ์
จ้า
ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ คันแม่นแม่บ่มีไผ ก็ให้คิดหอดลาหน่อยในเด้อแม่
เป่าอิลีติลาน้อย ลาน้อยคำล้น ขอบใจพวกเจ้าอีกครั้งเด้อ ที่เป็นห่วง ทางสันแม่สิพาไหมพิมพ์นะกลับบ้านก่อน
กระสันเดี๋ยวผมสิไปส่งอยู่หน้าวัดครับ
จ้า